จริตนี่ฆ่าเสียห้ารักษาไว้หนึ่งจะพึงดีมีสุข โยมก็ยังโยมจะได้เอาโยมจะปฏิบัติแบบไหนจริตแบบไหนถึงจะถูกกับโยมไม่ใช่ จริตทั้งห้าฆ่าเสียจริตทั้งหกฆ่าเสียห้ารักษาไว้หนึ่งจะพึงสุข ราคะจริต ราคะจริตติดตลอดชาติ จะไปไหนมาไหนต้องเสริมสวยแล้ววางของขยุกขยิงไป บางทีเรียบเลยวางเป็นกระจุกเลย นั่นราคะจริตเกิดขึ้น มันดีไหมมันก็ไม่ดี ถ้ามันไม่ดี มันวุ่นวายทำไมไม่ตัดทิ้งไป เอาออกไปเสียจากใจเรา เอาออกจากใจเรา แล้วเราก็จะเบาใจ แต่ถ้าเอาไว้ในใจเรามันก็จะ หนักใจ เดินทางไปไหนมาไหนโอ้โห เครื่องสำอางมากกว่าเครื่องเสื้อผ้าที่จะใส่ บางทีเครื่องสำอาง แพงกว่าอาหารที่จะรับประทาน นะมันเลยเกิดความลุงลังปริโภค ฉะนั้นจะว่าต้องละเสีย การมาบวชคือละเว้น เสียชั่วระยะหนึ่ง ถ้าสวยจริงๆมันต้องสวยมาจากข้างใน น่าจะสวยไม่ส่าง ถ้าสวยข้างนอกสวยแล้วมันก็สวยแล้วก็ส่าง คนโบราณเขากล่าวไว้คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน ไม่ใช่ทาตาสักฉ่ำเลย คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต นะ ฟังดูแล้วลึกซึ้งคนโบราณเขาสอนลูกหลาน ฟังแล้วไพเราะ ภาวะจิตของเราเหมือนกัน พอเรามีโทสะเป็นคนเป็นโทสะเป็นเจ้าเรือน อยู่ประจำ พอเราปฏิบัติธรรมไปแล้วจิตใจมันเปลี่ยน มันเบาลง จิตใจมันเย็นลงนั่นคือมันพัฒนาได้แล้ว ทางอารมณ์ พระพุทธเจ้ามุ่งมั่นในการพัฒนาทางอารมณ์ จนไม่มีอารมณ์นั้นเกิดขึ้นอีกกับใจ สลัดสละ ให้หลุดไป ต่อมาเขาเรียกว่าโทสะจริต อันนี้จริตโทสะจริตถ้าเกิดขึ้นที่ไหนไม่ว่าเขาอยู่กับใครก็ตาม ไม่มีความทุกข์ทั้งชาติ อะไรนิดหน่อยเกิดโทสะ นะ โทสะเป็นตัวผลักดันให้เรามาเกิดด้วย เกิดมาชาตินี้เจอหน้าโกรธมาเลย บางทีเกิดมาเป็นสามีภรรยากันทะเลาะกันทั้งวันทั้งคืน ยกเว้นเวลาเดียวเท่านั้นแหละ นะ มันเกิดขึ้นแล้วมันทำลายความสุข ทำลายความสงบทำลายมิตรภาพ เนี่ยโทสะจริต มีไว้ที่ใครอยู่ในใจใครก็ตามผู้นั้นทุกข์เหมือนตกนรก วุ่นวายจุกจิกสารพัดเรื่อง นะ ฉะนั้นเอามันออกไปเสียจากใจ อย่าให้มันมาไว้ที่ใจ ถ้ามันมาไว้ที่ใจมันก็หนักใจทุกข์ใจ นะโทสะใครมีใครอยากจะเอาไว้ก็ เอาไว้ อาตมาบอกให้เอาออกไป ทุกเดือดร้อน ขัดแย้งกัน ทะเลาะกันว่าเพราะโทสะ ไม่มีเหตุและไม่มีผล ถึงเหตุผลก็เหตุผลเพื่อตนเองถูกคนเดียว คนอื่นผิดหมด นั่นไม่ใช่วิธีการ แล้วก็เรียกว่าโทสะจริตเป็นเจ้าเรือน โมหะ ความหลง งมงายไม่ใช่หลงธรรมดางมงาย โมหะจริตคิดว่าเรานี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้ มันก็ไม่มีการสามารถที่จะตรวจสอบตัวเองได้ เมื่อไม่สามารถตรวจสอบอารมณ์ภาวะจิตทางตัวเองได้ก็จะไม่รับรู้สิ่งอื่นได้ภายนอกได้ ก็ทำให้เราถลำ ไม่มีใครที่จะชี้บอก ทั้งราคะทั้งโทสะทั้งโมหะไม่มีใครจะไปชี้ไม่มีใครจะไปเตือน เพราะไม่มีใครเขาอยากยุ่ง มันจะทำให้เรามืด ปัญญาไม่เกิด ต่อมาวิตกจริตอันนี้โยมเป็นเยอะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีโยมวิตกมาก มันยังไม่เกิดเพราะจะอดีตที่ไม่ยังผ่านมาแล้วก็ปล่อยมันไป มันแก้ไขไม่ได้แล้ว อนาคตที่ยังไม่มาอย่าไปเพ้อฝันถึงมันต่อไป อย่าเพิ่งเพ้อฝันเอาปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้ วินาทีนี้ เพื่อให้จิตของเรามีพลังงาน จิตมีพลังงานสามารถที่จะสามารถบังคับบัญชาพาเราไปได้ สติสมาธิ สัมปชัญญะ ทำงานด้วยกันแล้วมันจะมีพลังอำนาจ ผลักขับไล่ราคะโทสะโมหะให้หลุดไป เหมือนการมาเดินจงกรมทำสมาธิของเรา ภาวนาต่อเนื่อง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  สิ่งที่เป็นโทสะก็ไม่แทรก โมหะก็ไม่แทรก อิจฉาริษยาก็ไม่แทรกศีลมันจึงเกิดขึ้นได้ง่าย ประการต่อมาศรัทธาจริตความเชื่อ ศรัทธาถ้าขาดปัญญาแล้ว ทำให้เราลุ่มหลง เมื่อลุ่มหลงแล้วก็หมดทุกอย่างทุ่มเททุกทั้งชีวิตเลย ตลอดเป็นระบบสุดโต่ง ทำให้เราขาดปัญญา ประการสุดท้ายท่านเรียกพุทธิจริต ประการที่6พึงรักษาไว้เจริญให้มีขึ้นในจิตใจ ปัญญาแบบพระพุทธเจ้า มีสติปัญญาแบบพระพุทธเจ้า ละความโลภความโกรธความหลงได้ แล้วก็หล่อเลี้ยงขันธ์๕ด้วยธรรม หล่อเลี้ยงขันธ์๕ด้วยธรรม กรรมชรูปหรือกรรมอารมณ์ที่เกิดขึ้นมา กับสภาวะจิตของเรา มันจะออกไปทางบวกหรือทางลบ สิ่งที่เป็นกุศลและสิ่งที่เป็นอกุศลที่ปรากฏขึ้นกับใจ เราต้องกำหนดรู้เข้าไปว่ามันเป็นภาวะอะไร ที่กล่าวว่ากรรมชรูปที่เกิดแต่กรรม มาจากไหนมาจากการกระทำของเรา การกระทำวันนี้เป็นดัชนีชี้บอกวันข้างหน้า ว่าจะเป็นอย่างไร ว่าจะเป็นอย่างไร กษัตริย์ จิตใจตกต่ำก็เกิดไปสู่นรกได้ ภาวะจิต ที่ขาดสติ control ก็จะทำให้ตกต่ำไปตลอดเวลา ฉะนั้นกรรมที่เราเกิดมาแต่กรรมมันจะจำแนกไป คนนั้นเกิดมาสูงคนนั้นเกิดมาดำคนนั้นเกิดมาต่ำคนนั้นเกิดมาขาว คนนั้นเกิดมาสวยคนนั้นเกิดมาไม่สวย คนนั้นเกิดมามีปัญญาดีคนนี้เกิดมามีปัญญาไม่ดี คนนั้นเกิดมามีโรคมากคนนี้เกิดมามีโรคน้อยคนนั้นเกิดมามีอายุยืนคนนั้นมีเกิดอายุสั้น เป็นเพราะกรรมในอดีต ที่ผลิต เราออกมา ฉะนั้นเราเกิดมาในโลกมนุษย์ เกิดมาหนึ่งเพื่อใช้กรรม เกิดมาเพื่อใช้กรรม อีกคนคนหนึ่งเกิดมาเพื่อชดเกิดมาเพื่อทำตามกรรม คนคนเกิดมาเพื่อสร้างกำไรให้ชีวิตชดใช้กรรมทำกำไรให้ชีวิต ชดใช้กรรมทำกำไรให้ชีวิตทำยังไง เดินจงกรมนั่งสมาธิ รู้ชีวิตรู้การจะเกิดจะตาย นั่นนี้แต่มาเรียกว่าคนมีเส้น คนมีเส้น ตายไปปุ๊บจิตดับ ยิ่งจิตดับขณะที่พองหนอยุบหนอเห็นการเกิดการดับเนี่ยไม่ต้องห่วง ลงไปสู่นายนิรบาลปุ๊บเห็นปุ๊บหรือไฟสว่างจ้า จิตมันสว่างโล่ เดินผ่านประตู49ประตู ของนายนิรบาลเขาจะถามว่าโยมแล้วคุณ อยู่มนุษย์โลกคุณทำอะไรมาบ้าง ไม่ได้ทำอะไรเลยซวยละคราวเนี่ย บางทีคนที่พูดโกหกตอแหลเก่งเขาก็จะพูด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  พูดเสร็จปั๊บ เขาจะคำพูดไว้กองหนึ่งชุดหนึ่ง ควักหัวใจมาวางไว้ชุดหนึ่งมาแต่ช่างขึ้นแต่ช่าง มันเอียงไปด้านไหน ถ้าเอียงไปด้านปากนี่คนนี้โกหกเก่ง ไม้ตะขอยาวๆเหล็กแหลมควักปากเลยดึงโยนวับไปเลย ถ้าคนที่พูดไม่เก่งทำดีปฏิบัติชอบ หัวมันก็จะเอียงมาทางด้านหัวใจ เอียงมาทางด้านหัวใจวับมาเขาก็คนนี้ ตั้งใจรักษาศีลเจริญภาวนาดี ไปสู่สุคติ อีกคนกลุ่มหนึ่งที่ประพฤติธรรม ทำต่อเนื่องเรื่อยไปเมื่อมีโอกาสเวลา จนจิตมันสงบมีพลัง มีแสงสว่างในตัว จิตมันจะพุ่งสว่างไปเลยไปไหนพุ่งพูดไป นายทวารบานประตูนายนิรบาลยืน จังก้าอยู่ไฟมันส่องตาปุ๊บเหมือนเรา ตาไฟรถมันส่องมาตาเราก็ต้องก้มหน้าลงหลบใช่ไหม พอก้มหลบก็ผ่านปุ๊บไปเลย แป๊บเดียวได้มาเกิดใหม่ แป๊บเดียวเนี่ย ตายแล้วเกิดปั๊บมาเกิดใหม่ กรรมไม่ขั้น นะ พอกรรมไม่ขั้นได้มาเกิดใหม่ปุ๊บ มาเกิดใหม่แล้วปุ๊บ พอจิตสงบนิดเดียวเท่านั้น จำว่าตัวเองเป็นลูกเต้าเราใครมาจากไหนได้ เขาเรียกว่า จำอดีตชาติหรือระลึกชาติได้ สติมันย้อนกลับไป มันเปิดฉากเปิดม่านทีละม่านทีละม่านทีละม่านไป ให้เราได้รู้ได้เห็น การแกะ เปลือกของใจ การกระเทาะเปลือกของใจออกมา ก็เหมือนการที่เรามาฝึกพองหนอยุบหนอมีสติรู้ มีสติรู้ ตาข้างในเห็น นะ ทั้งรู้ทั้งเห็นแล้วก็รู้แจ้ง รู้แจ้งแล้วสว่างทางปัญญา เรียกว่านัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ทะลุปูโปร่งไปทั้งขันธ์๕ทั้งหมด นะ เห็นเกิดการเกิดการดับของขันธ์๕ เห็นการเกิดดับของจิตเห็นการดำเนินไปของกระแสจิต เหมือนคนตายกับคนเป็นก็เหมือนกัน คนเกิดกับคนตายคล้ายคลึงกัน เหมือนจิตผู้ที่เข้าสู่สมาธิกระแสภาวะ ตั้งแต่คณิกสมาธิ พอคณิกสมาธิมันแวบแวบแวบ แม่สมาธินิดหนึ่ง เป็นเบานิดหนึ่ง บางทีน้ำตาไหลขนลุกขนพองสยองก้าวดีใจ อยากให้เป็นอีกมานั่งมันก็ให้เป็นอีก มันไม่ใช่มันเกิดความโลภเกิดความต้องการ ต้องวางใจไว้กลางๆเบาๆบางๆไม่หนัก ช่วงคณิกสมาธิต่ออุปจารสมาธิ พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอมันแผ่วเบา มันแผ่วเบา แต่สติเราขาดปั๊บมันก็ไม่ต่อเนื่อง พอสติขาดปั๊บจิตมันดีจิตมันต่อเนื่องก็ต่อได้เลย ถ้าสติขาดปั๊บหลับทันทีก็มีเลย เพราะมันไม่ต่อเนื่อง สติมันอ่อน ช่วงที่เชื่อมโยงกันระหว่างคณิกะอุปจาร สมาธิ ตรงเนี้ย มันจะแผ่วเบาลง หากจิตดับ หรือจิตเกิด เกิดขณะดับหรือเกิดขณะเกิด หากเรามีสติสามารถตามรู้ตามดูตามเห็นคอยต่อเนื่อง อย่างต่อเนื่อง มันก็ปุ๊บเหมือนไฟมันแบตเตอรี่มันชาร์จสว่างปุ๊บ โดยระบบสัมผัสอัตโนมัติ automatic เลย จิตก็เช่นเดียวกัน พอรู้หนึ่งปุ๊บจิตสว่างหนึ่ง รู้ภาวะเดียวภาวะใดภาวะหนึ่ง เห็นท้องพองวาบ ยุบวับ หากเราตามดูตามรู้อย่างเท่าทันปัจจุบันอารมณ์ จะไม่มีการขาดตอนไม่มีสิ่งอื่นเข้ามาแทรก เวทนาก็ไม่แทรก นิวรณ์ก็ไม่แทรก